วันนี้เรามาคลินิกทำฟันนะคะ เราจะมาคลินิกทันตกรรมหมอปิยพรนะคะ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เราจะมาดูให้คุณหมอเอ็กซเรย์ดูฟันคุด นะ เราจะมาถอนฟันคุดแชร์ประสบการณ์เราไม่เคยถอนฟันคุดเลย อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะมาถอนฟันคุดนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามตอนต่อไป ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้ประมาณ5 โมงเนาะเดี๋ยวเราจะไปนู่น อยู่นู่นค่ะ ไป
โอ้ คนเยอะจัง
รอคิวรอคิวยังไม่ถึงคิวค่ะ มืดแล้ว มืดแล้วนี่พิกัดอยู่ตรงข้าม ธนาคารกรุงไทยสาขาใหญ่นะคะ โรงเรียนพญาชัยสุนทรค่ะ ดูบรรยากาศ มาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้คนนั้นก็ออกมา โอ้ดึกเลยเนี่ย นั่งลง สู้ๆบอกตัวเองเลยสู้ๆ <laughs> ตอนนี้ฉีดยาชาอยู่นะคะข้างล่างก็จะได้ ผ่า ส่วนข้างบนก็จะถอนเอา วันนี้สองซี่ ฝั่ง ซ้ายเนาะ แต่ถ้ามีเวลาก็มาทำสองฝั่ง สู้ๆเราคุณหมอ รู้สึกตึงๆแล้วนะ รอคุณหมอเรียก เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม